สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับครูแบงค์นะครับ กับเรื่องกฎหมายการศึกษานะครับ การศึกษาหมายถึงกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคมโดยการถ่ายทอดความรู้ การฝึกการอบรม การศึกษาวัฒนธรรม การสร้างสรรค์จรรโลงความก้าวหน้าทางวิชาการ การสร้างสรรค์ความรู้อันเกิดจากสภาพแวดล้อมสังคม การเรียนรู้และปัจจัยเกื้อหนุนให้บุคคลเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต รูปแบบการศึกษาจัดไว้เป็น สาม รูปแบบ หนึ่ง คือการศึกษาในระบบ สอง การศึกษานอกระบบ สาม การศึกษาตามอัธยาศัย กำหนดให้มีการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปี โดยให้เด็กซึ่งมีอายุย่างเข้าปีที่ เจ็ด ต้องเข้าเรียนภาคบังคับการศึกษาขั้นพื้นฐานจนอายุย่างเข้าปีที่ สิบหก เว้นแต่สอบได้ชั้นปีที่ เก้า ของการศึกษาภาคบังคับ การศึกษาในระบบเป็นการศึกษาที่กำหนดจุดมุ่งหมาย วิธีการศึกษา หลักสูตรระยะเวลาของการศึกษา การวัดและประเมินผล ซึ่งเป็นเงื่อนไขของการศึกษา การสำเร็จการศึกษาที่แน่นอน การศึกษานอกระบบ เป็นการศึกษาที่มีความยืดหยุ่นในการกำหนดจุดมุ่งหมาย เป็นรูปแบบวิธีการจัดการศึกษาระยะเวลาของการศึกษา การวัดผลและประเมินผลซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญของการสำเร็จการศึกษา โดยเนื้อหาและหลักสูตรจะต้องมีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของบุคคลแต่ละกลุ่ม การศึกษาตามอัธยาศัยเป็นการศึกษาที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองตามความสนใจ ตามศักยภาพความพร้อมและโอกาส โดยศึกษาจากบุคคล ประสบการณ์สังคม สภาพแวดล้อม หรือแหล่งความรู้อื่นๆ สถานศึกษาอาจจัดการศึกษาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หรือทั้งสามรูปแบบก็ได้ ให้มีการเทียบโอนผลการเรียนที่เหมาะสมไว้ในระหว่างรูปแบบเดียวกันหรือต่างกัน ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นผลการเรียนจากสถานศึกษาเดียวกันหรือไม่ก็ตาม รวมทั้งจากการเรียนรู้นอกระบบตามอัธยาศัย การฝึกอาชีพ หรือการจัดประสบการณ์การทำงาน การสอน และการส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดได้ทั้งสามรูปแบบ การศึกษาในระบบมีสองระดับคือ การศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่อนุบาล จนถึงม หก ปวช การศึกษาระดับอุดมศึกษา ตั้งแต่ ปวส อนุปริญญา และปริญญาตรี หน้าที่ของรัฐ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองห้าสี่สอง จัดให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกันในการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี โดยรัฐจัดการทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษแก่บุคคลที่มีความบกพร่องและด้อยโอกาส ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีทางการศึกษา พัฒนาเรียนรู้ให้มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีการศึกษา พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองห้าสี่สอง บุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน สถาบันทางสังคมอื่นๆ มีสิทธิในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ โดยได้รับสิทธิประโยชน์คือ ได้รับเงินอุดหนุน และได้รับการลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีเป็นค่าใช้จ่ายทางการศึกษา